อารีวองรีวิววันนี้นะคะทุกคนคะวันนี้ตันจะพาทุกคนมารีวิวถังป๊อปคอร์นชินจัง อันนี้จะเป็นแบบนินจานะคะไอ้เจ้าตัวนี้ทุกคนน้องคือชินจังเดอะมูฟวี่ตอนนินจาคาถาวายุอลเวงที่จะเข้าโรงภาพยนตร์วันที่ 31 สิงหานี้ทุกคนบอกว่าเดอะมูฟวี่เนี่ยฉลองครบ
เขาบอก
30 ปีเครยอนชินจังด้วยอุ้ยด้อมชินจังต้องไม่พลาดแล้วนะ มาเรามารีวิวไอ้เจ้าตัวถังกันต่อค่ะ ตอนที่ซื้อมาตกประมาณ 600 กว่าบาทรวมค่าส่งนะทุกคน ถ้าไปซื้อหน้าโรงค่อนข้างจะถูกกว่านี้แน่นอนจ้ะ จะบอกว่าโดยรวมน้องคือสวยมากเขาเก็บงานดีนะทุกคน แล้วเขาก็จะมีสายมาให้ด้วย สายคือน่ารักมาก เป็นลายชินจังแบบตะปุงตะปิง แล้วเขาก็จะมีที่ให้ห้อยอยู่ข้างๆหัวชินจังนะทุกคน ก็จะเป็นแง่งๆออกมาหน่อยเดี๋ยวให้ดูนี่ค่ะ ก็จะสามารถห้อยเป็นเหมือนกระเป๋า เป็นเหมือนกระบอกน้ำเป็นเหมือนอะไรก็ได้แล้วแต่จะประยุกต์ใช้เลยค่ะทุกคน น้องน่ารักมาก ใครที่ยังไม่มีรีบจัดเลยนะคะ เดี๋ยวหมดก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย